ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมก็มาอยู่บริเวณริมถนน บางขุนเทียนชายทะเลซึ่งบริเวณฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนเนี่ยก็จะมีกลุ่มแม่ค้าที่รับซื้อจากเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลกุ้งหอยปูปลานะครับแล้วก็มาวางขายกันบริเวณริมถนนปกติถ้าเกิดสถานการณ์ปกติเนี่ยบริเวณนี้เนี่ยรถจะจอดแน่นมากแล้วก็จะมีการจับจ่ายใช้สอยยิ่งเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยก็จะมีคนมาซื้อกุ้งซื้อหอยซื้อปูซื้อปลาไปประกอบอาหารกันในวันหยุดแต่วันนี้ครับเป็นวันเสาร์ผมก็มาลงพื้นที่เมื่อสักครู่เนี่ยไปลงพื้นที่ที่บริเวณ วังหอยวังกุ้งด้านในของลุงแดงของ ลุงแก้วก็พบว่าพี่น้องเกษตรกรก็ไม่กล้าขึ้นกุ้งเนื่องจากว่าขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ไม่มีคนซื้อพอเรามาดูกลุ่มแม่ค้ากลุ่มแม่ค้าก็บ่นเป็นเสียงเดียวกันครับว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันไม่มีคนที่จะออกมาจับจ่ายใช้สอยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ อันนี้หอยนางรม หามาจากไหนนะป้า
จากในคลองโรงเรียนคลองพิทยาลงกรณ์
หอยนางรมหามาจากคลองพิทยาลงกรณ์ใครเป็นคนหาอะไรยังไง
ลูกชายหา
ลูกชายหาแล้วก็เก็บมาป้าก็มาแกะขาย
อ่า เก็บมาก็นั่งแกะขาย
อืมนี่นะครับ หอยนางรมสดๆเอามาจากคลองพิทยาลงกรณ์ก็ไปหาหากันในคลองก็บริเวณพื้นที่แถวนี้แหละครับเขตบางขุนเทียนเราติดชายทะเลแล้วก็พื้นที่คลองพิทยาลงกรณ์เนี่ยก็จะมีหอยนางรมอยู่จำนวนมากเพราะฉะนั้น ชาวบ้านก็นิยมที่จะไปหาหอยนางรมเนี่ยมาขายอันนี้คุณป้าเนี่ยก็รับจากลูกชายมานะลูกชายไปหาแล้วก็รับมาแกะขายเป็นชุดๆอย่างนี้ถุงใหญ่มากนะในนี้น่าจะมีประมาณยี่สิบ ยี่สิบสามสิบ
สี่สิบตัว
สี่สิบตัวสี่สิบตัวตัวใหญ่ๆเนี่ยนะสี่สิบตัวตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยเท่าไหร่
ร้อยพร้อมเครื่อง
หนึ่งร้อยบาทพร้อมเครื่องเนี่ยหนึ่งร้อยบาทพร้อมเครื่องแบบนี้แล้วก็กระปุกเล็กหน่อยก็ห้าสิบบาท
อ่าพร้อมเครื่อง
ประมาณ ยี่สิบตัว
ไม่ถึงหรอกสิบกว่าตัว
สิบกว่าตัวสิบกว่าตัวเนี่ย ก็ประมาณห้าสิบบาทพร้อมเครื่องเหมือนกัน
สามกระปุกร้อยพร้อมเครื่อง
สามกระปุกร้อยพร้อมเครื่องเนี่ยที่หามาก็แบบนี้อันนี้ยังมีตัวอยู่ข้างในไหม
เมเม
มีตัวอยู่ข้างในนะแล้วถ้าเกิดเขาซื้อไปอย่างเงี้ยได้หรือเปล่า
ได้
ได้แต่ต้องไปแกะเองนะ
แกะเองเอาไปย่าง
แล้วขายยังไง เอาไปย่างเหรอ
อ่า
อ๋ออย่างนี้ก็มี อันนี้ธรรมชาตินะครับไม่ได้ไม่ได้เลี้ยงธรรมชาติธรรมชาติชาวบ้านก็ไปหาจากคลองพิทยาลงกรณ์มา แล้วก็นี่ปูน็อกคือปูแบบเนี้ยก็ปกติก็ขายเป็นๆอยู่นะแต่ว่าพอมันขายไม่ได้สักประมาณอาทิตย์กว่าๆใช่ไหม
เป็นเป็นไป อ่า
มันก็ตายเราก็ต้องเอามาน็อก
ตาย
น้ำแข็งแล้วก็ขายเป็นปูตาย
อ่า
ราคาก็น่าจะหายไปครึ่งหนึ่งนะ
โอ้ยครึ่ง
หายไปครึ่งกว่าๆเกินครึ่งอ่ะเกินครึ่งเกินครึ่งมีแมงกะพรุนแมงกะพรุนจืดห้าสิบบาทนี่ตอนนี้พี่วิเชียรกำลังเล็งกับแก้มอยู่ใช่ไหมพี่วิเชียรเล็งกับแก้มอยู่มีหอยหลอดหอยเชลล์ มีปู ปูแป้นปูแป้นอืมใบชะคราม ใบชะครามนี่หาจากไหนเนี่ย
ตามคันวังอะคันบ่ออะ
คันบ่อคันวังอันนี้ธรรมชาติที่สุดแล้วครับหามาจากคันวังหอยวังกุ้งเลยใช่ไหมเราก็ระหว่างที่ไปหาหอยหาปูก็เด็ดใบชะครามมาด้วยโอเคเดี๋ยวแวะมาเดี๋ยวแวะมามาดูอีกร้านหนึ่ง ก็มี อาหารทะเลเหมือนกันครับปกติร้านพี่พรชัยเนี่ย ก็น่าจะคนคึกคักเลยเพราะว่าเป็นร้านค่อนข้างใหญ่แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็เงียบเหงา อันนี้เป็นปูเป็น มาดูตรงนี้เป็นปูเป็น ปูเป็นอย่างเงี้ยก็จะอยู่พี่ครับปูเป็นนี่ขายเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอเจ้าของร้านแป๊บหนึ่ง ปูเนื้อแน่นๆโลละสองร้อยแปดสิบบาทอ่าปูเนื้อแน่นๆอย่างเงี้ยอย่างนี้เรียกปูเนื้อแน่นๆนะสองร้อยแปดสิบบาทเดี๋ยวเชิญด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้เลย อันนี้ร้านพี่พรชัยซีฟู้ดนะพรชัยซีฟู้ดเราบริการนึ่งให้ย่างให้อ่ามีน้ำจิ้มซีฟู้ดแถมด้วย
พรชัย ใช่ค่ะ
ก็มี
หอยแครงหอยแมงภู่
หอยแครง หอยแครงไซส์ประมาณนี้เท่าไหร่
ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
นี่ร้อยห้าสิบบาทนี่ไซส์ประมาณนี้
สวยเลยกลางๆ
ร้อยห้าสิบบาทเราลวกให้ด้วยนะ
กลางๆลวกให้ด้วยค่ะ
ลวกให้ด้วยร้อยห้าสิบบาทลวกให้ด้วย ถ้าเกิดใครสนใจเมนูเย็นวันเสาร์วันอาทิตย์สั่ง ไลน์ แมนกด Grab กด Panda Food และก็บอกมาที่บางขุนเทียนชายทะเลฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาล ผู้สูงอายุหรือฝั่งตรงข้ามครัวยุพินนั่นเองนะมาที่ร้านพี่พรชัยซีฟู้ดเนี่ยตัวใหญ่ๆเลยนะร้อยห้าสิบบาทอันเนี้ย
หอยแมงภู่โลละยี่สิบห้า
หอยแมงภู่ไซส์เล็กตัวละยี่โลละยี่ห้าโลละยี่ห้าแล้วก็หอยแมงภู่อีกไซส์หนึ่งก็จะเป็นสามโลร้อยนะ
จากใหญ่ขึ้นมาหน่อย
อ่าใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ช่วยเกษตรกร
เนื้อมีปูไข่
ปูเนื้อปูเนื้อแน่นแล้วก็ปูไข่ปูเนื้อเนี่ยไซส์ประมาณนี้ โลละใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะสามร้อยแปดสิบบาท
โลละสามร้อยแปดสิบบาทเนี่ย โลละสามร้อยแปดสิบบาทตัวอย่างนี้เลย
ถ้าไซส์นี้ก็จะอยู่ประมาณห้าตัวโล
อ่าไซส์เนี้ยไซส์นี้กี่ตัวโล
ถึงห้าตัวโล
สี่ถึงห้าตัวโล สี่ถึงห้าตัวหนึ่งกิโลก็คือสี่ถึงห้าตัวสามร้อยแปดสิบบาทนะสี่ถึงห้าตัวอันนี้ปูไข่ปูไข่ก็จะเล็กหน่อยถูกไหม
ใช่ค่ะพี่ใช่ค่ะประมาณ ห้าตัวโล
ห้าตัวโล
หกร้อยแปดสิบบาท
หกร้อยแปดสิบบาทปูไข่
ถ้าแบบมันน็อกแล้วตายแล้วก็จะเหลือสามร้อยกว่าบาท
ห้าตัวโล คือปูสดๆเนี่ยขอเอาเอามาอีกตัวนึงก็ได้ขอมาอีกตัวนึง คือปูสดๆเนี่ยขอขอโทษแป๊บนึงไม่เป็นไร ปูสดๆที่เราขายกันอย่างเงี้ยมันจะอยู่ได้ประมาณ
หนึ่งอาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์นะ
ค่ะ
หนึ่งอาทิตย์พอหลังจากหนึ่งอาทิตย์ที่ขายกันอยู่ห้าหกร้อยเนี่ยมันก็จะลดลงไป
ใช่
ครึ่งครึ่งราคาเลย
ถ้ามันตาย
ถ้ามันตาย
ค่ะ
ถ้ามันตายก็จะลดไปครึ่งราคาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้อง พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็ต้องรับความเสี่ยงตรงนี้อ่ะเดี๋ยวขอมาอีกตัวหนึ่งขออนุญาตนะครับรบกวนถือไว้ก็ได้โอเค ก็ ต้องแบกรับความเสี่ยงตรงนี้และตอนนี้เนี่ยความเสี่ยงก็ค่อนข้างสูงเนื่องจากเราดูจากกุ้งหอยปูปลาและเต็มแผงเลยนะ
สูงค่ะเพราะว่า ใช่ค่ะคนเงียบมาก
วันนี้ผ่านไปเกินครึ่งวันแล้ววันเสาร์นะ
ค่ะ
ก็ยัง
ปกตินี่จะมีคนเยอะเลยลูกค้าเยอะเลยใช่ค่ะ
ปกตินี่รถ แน่นเลยนะรถแน่นเลย มีหมึกกล้วย หมึกกล้วย
ค่ะ
หมึกกระดองแล้วก็หมึกอะไรเนี่ยกระดองเล็ก
กระดอง
เดี๋ยวเราไปดูของสดดีกว่าเพราะว่าเผื่อ
หมึกกล้วยหมึกสายหอยหวาน
เผื่อใน โซเชียลใครที่กำลังดูติดตามอยู่ตอนนี้เนี่ยจะช่วยพี่น้องเกษตรกรเมื่อสักครู่เนี่ยผมพาไปชมวังมาแล้ว
ค่ะ อ๋อ
พี่น้องเกษตรกรเขาบอกว่าเขาขายอยู่ในบางขุนเทียนนี่แหละขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่มาขายต่อเพราะฉะนั้นร้านพี่พรชัยเนี่ยก็รับจากตามวังแถวนี้รับจากเกษตรกรแถวนี้ก็มาทำหน้าที่ขายต่อโดยการปรุงสุกให้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอ่าย่างเป็นเผาเป็นลวกเป็นนึ่งเป็นอะไรได้หมด
ค่ะ
มาเริ่มกันที่แรกกุ้งแม่น้ำอ้าวขอที่ตักหน่อย
ค่ะ
นี่นี่นี่พี่เชียน อ่า กุ้งแม่น้ำไซส์นี้
ใช้สิบสิบสามสิบสี่ตัวโลค่ะสี่ร้อย
อุ้ยอุ้ย สิบสี่ตัวโล
สี่ร้อยห้าสิบบาท
ก็คือสิบสี่ตัวสี่ร้อยห้าสิบบาทอันนี้คือเราเผาให้เรียบร้อยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดใครจะเอาไปเผาเองไปสร้างบรรยากาศอยู่ที่บ้าน
ซื้อ ซื้อสดกลับบ้านเราก็ลดได้อีก
ซื้อสดกลับบ้านลดให้สามสิบบาท
ใช่ลดให้สามสิบบาท
อ่าซื้อสดกลับบ้านลดให้สามสิบบาทเนี่ยไซส์ไซส์ใหญ่
ค่ะ
เดี๋ยวพี่เชียนตักให้ทีเมื่อกี้มัน นี่นี่นี่ไซส์ประมาณนี้ นี่ไซส์ประมาณนี้ อุ้ยอุ้ยโอเค แล้วก็มีกุ้ง
กุ้งหัวไข่
หัวไข่
กุ้งหัวมันแก้ว
กุ้งหัวมันแก้วตัวนี้สามร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ ห้าสิบ จ้ะ ย่างให้ฟรี
สามร้อย ย่างให้ฟรี
ถ้าซื้อสดกลับบ้านก็ลดได้อีก
ซื้อสดกลับบ้านลดให้อีกไอ้ที่พุไอ้ส้มๆนี่คือไข่มันใช่ไหม
ไข่ใช่ค่ะ
เออไข่ทุกตัวเลยนะไข่ทุกตัวอุ้ยอุ้ย
ที่ท้องก็มีไข่ที่หัวมันก็จะมีมันแก้วจ้ะ
ที่หัวก็มีไข่อืมสามร้อยห้าสิบบาทมาดูปูบ้างพี่เชียน
จะมีปูม้า
ปูตัวนี้สี่ร้อยห้าสิบ
จ้ะ มาจากทะเลสดๆเลย
เนี่ย ปูม้าอ่าอย่างนี้ตัวเท่าไหร่
โลละสี่ร้อยห้าสิบค่ะประมาณ
โลละสี่ร้อยห้าสิบกี่ตัว
ห้าตัวโล
ห้าตัว
ค่ะ
ห้าตัวสี่ร้อยห้าสิบทำให้เรียบร้อยนะ
ค่ะ
ร้านพี่พรชัยซีฟู้ดนะมีสั่งเข้ามาได้เลยติดถนนเนี่ย ไลน์แมน Grab ก็วิ่ง ไลน์แมนก็วิ่งแพนด้าฟู้ดอะไรมารับได้เลยติดถนนมาสะดวก อีกอย่างอีกตัวหนึ่งก็เป็น
กุ้งขาวกุ้ง
กุ้งขาวกุ้งขาวนี่ก็ไซส์เล็กหน่อยนะ
จ้ะ
อุ้ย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 
ทำอบเกลือได้ไปทำแช่น้ำปลาได้
อบเกลือได้แช่น้ำปลาได้อ่า อันนี้โลเท่าไหร่ครับ
สามร้อยห้าสิบบาทค่ะเป็นๆจ้ะ
โลสามร้อยห้าสิบบาทเป็นๆโลสามร้อยห้าสิบบาทเป็นๆแล้วก็อันนี้ไม่ไม่ต้องตักก็ได้ปลากระพง
จ้ะ
ปลากระพงนี่ตัวละใช่ไหม
โลละสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ตัวละหรือโลละ
เป็นถ้าขายสดๆเป็นโลสองร้อยห้าสิบ
สดสด อ๋อโล โลละสามร้อย
สองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบ
แต่ถ้าทำทำด้วยย่างเกลือหรือว่าทอดน้ำปลาตัวละสามร้อยห้าสิบบาทพร้อมทำ
อ๋อถ้าทำให้เรียบร้อยเลยเนี่ยตัวละสามร้อยห้าสิบบาทอ่าตัวละสามร้อยห้าสิบบาททำให้เรียบร้อยจะราดน้ำปลาจะ
ใช่ค่ะ เผาก็ได้จ้ะ
นึ่งซีอิ๊วจะเผาจะอะไรได้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยร้านที่
ค่ะ
รับซื้อจากพี่น้องเกษตรกรมาเนี่ยค่อนข้างลำบากเนื่องจากว่าสังเกตได้นะครับจากที่ถ่ายไลฟ์อยู่ตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
เอ
ไม่มีลูก่ค้าเลย
อไม่มีใครมาเลย <laughs> ใช่ไหม
ลูกค้าไม่มีเลยเงียบเลยค่ะนานๆจะมีสักเจ้าหนึ่ง
ไม่มีลูกค้ามาเลย ระหว่างที่เราถ่ายระหว่างที่เราถ่ายกันอยู่ระหว่างที่เราพูดคุยกันอยู่ไม่มีจังหวะไหนที่ลูกค้ามาขัดจังหวะมามาขอ
<chuckles> <chuckles>
มาขอสอบถามอะไรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเดือดร้อนจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
และช่วงเวลาถัดไปคือที่จะเกิดขึ้นคือถ้ากุ้งพวกเนี้ย ที่เขาซับซื้อมาจากเกษตรกรพี่น้องเกษตรกรเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันตาย
ไม่มีไม่มีคนมาซื้อมันก็ต้องทยอยตายใช
ไม่มีคนมาซื้อ มันตายทยอยตายคราวนี้ราคามันหายไปกว่าครึ่ง
่ ใช่ค่ะมันก็เราก็ต้องขายขาดทุน
พอราคาหายไปกว่าครึ่งต้องขายขาดทุน
ค่ะ
มันก็จะเป็นส่งผลให้ พี่น้องที่รับซื้อมาเนี่ยก็เกิดภาวะขาดทุนก็ส่งผลไปถึงเกษตรกรอีกว่าเกษตรกรผู้เลี้ยงหอยเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาก็ไม่สามารถขายมาได้เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยช่วงภาวะวิกฤต
ใช่ เขาก็ขายไม่ได้ ใช่ค่ะ
การระบาดระลอกสองเนี่ย
กระทบ
ก็อยากให้ พี่น้องประชาชนคนที่ อยู่ในพื้นที่ที่ไม่เสี่ยงมากนักหรืออยู่ในพื้นที่ที่สามารถมีการจับจ่ายใช้สอยอะไรได้ก็ช่วยกันและสถานการณ์ตอนนี้เขตบางขุนเทียนเราติดพื้นที่สมุทรสาคร
ค่ะ
พี่น้องประชาชนหลายๆคนก็หวาดวิตกกังวลไม่มีการออกมาข้างนอกเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ช่วยกันส่งกำลังใจช่วยกันอุดหนุนพี่น้องเกษตรกรช่วยกันอุดหนุนคนบางขุนเทียนช่วยกันซื้อของไป ทำอาหงอาหารกินกันในครอบครัวนะวันหยุด
ค่ะพี่
ความจริงเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนน่าจะเยอะนะ
เยอะใช่เสาร์อาทิตย์เยอะขายก็ไม่ทันอ่ะแทบจะขายกันไม่ทันแต่พอมาเจอวิกฤตแบบนี้ก็แทบจะไม่มีลูกค้าเลย
อืมเพราะปกติเนี่ยผมเห็นเสาร์อาทิตย์คนจอดเต็มจอดเต็มตลอดแต่ว่าวันนี้เนี่ยเงียบ
ใช่ เขา เงียบ
แล้วร้านปกติมันเปิดทุกร้านใช่ไหมตอนนี้ปิดหมดละ
ใช่ค่ะ ใช่
ปกติตรงนี้มีนู่นตรงนู้นอีกสองร้านสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดวันนี้เปิดกันอยู่สามร้าน
ใช่ใช่ใช่พี่
นี่ขนาดว่าไม่มี คู่แข่ง
ค่ะ
<laughs> ไม่มีคู่แข่งก็ไม่มีลูกค้าเลยเหมือนกันเพราะฉะนั้นอยากฝากทุกท่านนะครับที่ดูไลฟ์อยู่แล้วก็แฟนคลับที่กดเพจ
<chuckles>
Facebook สสกายอยู่ประมาณเกือบเกือบ สามหมื่น คนเนี่ยให้ช่วยกันนะครับช่วยกันนะตอนนี้เนี่ยสถานการณ์วิกฤตพื้นที่ใกล้เคียงไม่แพ้ จังหวัดสมุทรสาครอ๋อมีรถหนึ่งคันและเลี้ยวเข้ามา แต่ว่าไม่รู้จะซื้อเท่าไหร่อะไรยังไงยังไงก็ฝากด้วยครับเดี๋ยวให้
ค่ะ ของเรานี่มาสดๆเลย
สดสด
จากจากบ่อจากบ่อ
ตรงนี้เนี่ยมาสดสดจากบ่อเลยเมื่อกี้พาไปวังมาแล้วแล้วตอนนี้มาที่ร้านต่ออีกว่าจะซื้อที่ไหนยังไง
ค่ะ
สดสดสั่งเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเบอร์โทรหน่อย
ค่ะเนี่ยค่ะพี่
มีเบอร์โทรสั่งเข้ามาได้
นี่จ้ะ ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
เก้าเก้าเจ็ด
เก้าห้าเก้าห้า
ค่ะ
ศูนย์หกหนึ่ง เก้าเก้าเจ็ด เก้าห้าเก้าห้า
ค่ะ
แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ห้าแปดห้า เจ็ดสามแปดหนึ่ง ห้าแปดห้า เจ็ดสามแปดหนึ่ง นะ
ค่ะ
นี่คือร้านพี่พรชัยซีฟู้ดสั่งเข้ามาได้เลยนะยังไงก็ช่วยกันจับจ่ายใช้สอยสั่งโทรสั่งเข้ามาแล้วก็บอกให้แกแพ็คไว้อะไรไว้โอนเงินเสร็จเรียบร้อย
ค่ะ
เรียกไลน์แมนเรียกแก๊ปเรียกอะไรมารับไปได้เลยนะโอเคยังไงโทรมาก็พี่รับสายนะยังไงก็
ไลน์แมนมารับได้เลยค่ะ ค่ะพี่
เชียร์เต็มที่นะช่วยกันซื้อเพิ่มนิดๆหน่อยๆอะไรยังไงก็ไม่มีปัญหาอยากให้ช่วยกันจับจ่ายใช้สอยด้วยสถานการณ์ตอนนี้ยังไงก็โอเคมีลูกค้ามาแล้วหนึ่งคนเดี๋ยวให้พี่เขาไปทำหน้าที่ก่อนขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่